เป็นมะพร้าว เป็นมะพร้าวแกงนะครับ หรือทางภาคกลางเขาจะเรียกเป็นมะพร้าวทึนทึก อันนี้ก็คือเป็นมะพร้าวพันธุ์ทับสแก จะเป็นลูกใหญ่เนื้อหนา เนื้อหนาลูกใหญ่ อ่า เปลือกจะบาง อันนี้เราปลูกมาได้ประมาณสี่เดือนนะครับ นี่ต้นก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ต้นไม่ได้ชำนะครับ คืองอกออกจากงอกออกจากลูกปุ๊บก็เอามาปลูกเลย อ่า อันนี้อายุประมาณสี่เดือน นี่สังเกตดูนะครับ ไอ้ที่ใบเป็นจุดเหลืองๆนี่ก็คือ ก็เป็นปกติครับ อาจจะมีเชื้อราบ้างนิดหน่อย แต่เราก็จะตามแก้กันไป แต่ส่วนที่ว่าเราจะดูว่ารากเดินไม่เดิน ดูตรงส่วนนี้เลยครับ ตรงทางตรงนี้ ถ้าทางตรงนี้แยกออกแล้วครับ แยกออกจากกันอย่างนี้ เป็นใบใครใบมันอย่างนี้ คือรากเดินไปแล้ว รากเดินกระจายไปแล้ว แต่ถ้าทางยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็คือรากยังเพิ่งเพิ่งจะออก แต่ถ้าเกิดว่ากาบขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้ว คือรากเขาเริ่มเดินออกไปแล้ว อันนี้อายุสี่เดือนไม่ได้ชำก่อนนะครับ คืองอกออกจากจากจากลูกแล้วก็เอามาลงปลูกได้เลย ใช่ ไม่จำเป็นต้องชำครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องหันไปทิศตะวันออกทิศตะวันตกอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ปลูกไปธรรมดานี่แหละครับ อืม ใช่ครับ ปลูกตามธรรมดาธรรมชาติของเขาเลยครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะ แต่ผมก็ปลูกแบบง่ายๆ เลียนแบบธรรมชาติที่สุดก็คือลูกมะพร้าวที่มันหล่นมาจากต้นยังไง ก็ให้มันอยู่อย่างนั้น อ่า มันอยู่ลักษณะไหนก็คือให้มันอยู่ลักษณะนั้น แล้วเดี๋ยวต้นเขาจะปรับตัวของเขาเอง โอเคนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีเคล็ดลับมาบอกครับ